ชายผู้ที่เป็นตำนานแห่งโลกใต้ดิน ผู้นำที่ทุกคนเกรงกลัวและเคารพที่มากับฉายาเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ หรือตำนานผู้ไร้พ่าย บุคคลที่มีทั้งพลังอำนาจและปริศนาซ่อนอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้ที่ไร้ผู้ทัดเทียม หรือความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ที่ซับซ้อน ใช่ครับ วันนี้ผม TalkSpeed จะมาพูดถึงลีจีฮุนจาก lookism นั่นเองครับผม ขอเตือนก่อนนะครับ คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในมังฮวานะครับผม ดี จี หรือลีจีฮุน หรือคังดากยอม หรือดิเอโกคัง เป็นไอดอลชื่อดังของเกาหลีใต้ และยังเป็นหัวหน้าของ พี ที เจ Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทฝึกอบรมไอดอลอีกด้วย และเขาก็ยังเป็นหนึ่งในสิบอัจฉริยะ หรือสิบนักสู้ที่มีความสามารถที่สุดของชเวดงซู และเขามีความสามารถใกล้ชิดกับชเวดงซูอย่างมาก ลีจีฮุนในอดีตได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนานของยุคแรก ด้วยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่ไม่มีใครทัดเทียมได้ แถมลีจีฮุนเขายังเป็นหนึ่งในนักสู้ที่ทรงพลังที่สุดในยุคแรกอีกด้วย โดยฝีมือของเขาทำให้เขากลายเป็นเครื่องมือสังหารที่สำคัญของชเวดงซู และลีจีฮุนยังมีความสามารถมากพอในการสังหารคิมคพรยง ซึ่งเป็นนักสู้ระดับสูงสุดในยุคนั้น ถึงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมและทักษะการต่อสู้ที่ไม่มีใครสามารถต่อต้านได้ ลีจีฮุนยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารแพ็กโฮควอน ซึ่งเป็นนักสู้ระดับตำนานในช่วงยุคแรก โดยเหตุการณ์นี้แสดงถึงบทบาทของเขาที่ไม่ได้มีดีแค่การต่อสู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการวางแผนกลยุทธ์ที่เชื่อมโยงกับชเวดงซู ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในสิบอัจฉริยะของชเวดงซู ที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของเรื่องราวหลัก เหตุการณ์นี้ถูกปกปิดเป็นความลับอย่างสมบูรณ์ ในอดีตลีจีฮุนเคยใช้ชื่อว่าลีจีฮุน แต่ได้ทิ้งตัวตนนี้ไป เขาเป็นตำนานของวงการไอดอลยุคแรก และลีจีฮุนยังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ความลับเกี่ยวกับร่างทั้งสองของพัคฮยองซอกอีกด้วยครับ รูปร่างและลักษณะของลีจีฮุน ลีจีฮุนเป็นบุคคลที่มีรูปลักษณ์โดดเด่น เขามีรูปร่างผอมเพรียว ผิวซีด และผิวสีชมพู เป็นเอกลักษณ์ ดวงตาสีเข้มของเขาเพิ่มความลึกลับและเสน่หา เขามักสวมแว่นกันแดดสีดำ และมีรอยสักบนแขนท่อนล่าง ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูทรงพลังเมื่อเขาใช้ตัวตนของลีจีฮุน เขาเปลี่ยนภาพลักษณ์โดยสิ้นเชิง โดยใส่ชุดสีขาวทั้งหมด รวมถึงเสื้อสเวตเตอร์ขนสัตว์ และปกปิดใบหน้าด้วยหน้ากาก ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปลักษณ์และตัวตนจากอดีต ในช่วงวัยรุ่นลีจีฮุน หรือในขณะนั้นใช้ชื่อว่าลีจีฮุน มีผมสีแดงสดใสที่โดดเด่น ซึ่งสื่อถึงความดื้อรั้น ความทะเยอทะยาน และความเป็นตัวของตัวเองในช่วงวัยรุ่น ความเปล่งประกายของเขาในฐานะนักสู้และศิลปินเริ่มฉายชัดในช่วงเวลานี้อีกด้วย และความเปล่งประกายของเขาในฐานะนักสู้และศิลปินเริ่มเฉิดฉายในช่วงเวลานี้อีกด้วย บุคลิกภาพและลักษณะนิสัย ลีจีฮุนชายผู้เยือกเย็นและสุขุมเหนือใคร เขาไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะด้วยบุคลิกที่เงียบขรึม หรือสายตาที่จับจ้องคนรอบข้างอย่างไร้เสียง เขามักสังเกตคนรอบข้างอย่างเงียบๆ น้ำเสียงของเขาเย็นชาและห่างเหิน ยากที่จะเข้าใจว่าในหัวเขาคิดอะไร เพราะลีจีฮุนไม่ใช่คนที่เปิดเผยความรู้สึกง่ายๆ แต่ในบรรดาความเย็นชานั้น เขาก็ยังเปิดใจให้กับบางคน ลีจีฮุนไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์เท่านั้น แต่เขายังเป็นคนที่อัจฉริยะอย่างแท้จริง ทั้งฉลาดและมีพรสวรรค์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ในโรงเรียนเก่าของเขาที่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ร้าง ห้องโถงแห่งนั้นยังคงจัดแสดงรางวัลมากมายที่ลีจีฮุนเคยได้รับในทางด้านศิลปะ บทกวี กอล์ฟ ว่ายน้ำ เทนนิส และอีกมากมายที่ยืนยันถึงความสามารถรอบด้านของเขา ย้อนกลับมายุคที่หนึ่ง ลีจี หรือในตอนนั้นที่รู้จักในชื่อลีจีฮุน เขาไม่ได้มีเพียงแค่ความสามารถ แต่ยังมีความโหดเหี้ยม เขา ทำทุกอย่างเพื่อทิ้งร่องรอยแห่งความทรงจำไว้ให้ทุกคนที่เผชิญหน้ากับเขา แต่ละคนที่เคยเจอเขาต่างต้องจดจำชื่อของลีจีฮุนไปชั่วชีวิต บางคนถูกบังคับให้จดจำผ่านการสลักบนร่างกาย และบางคนสูญเสียอวัยวะสำคัญไป เช่นดวงตาของแทซูมา นี่คือลีจีฮุนผู้ทิ้งความเยือกเย็นไว้เบื้องหลัง และความลึกลับที่ยังคงเป็นเงาตามหลอกหลอนของโลกนี้นั่นเอง ความสามารถในการต่อสู้ ลีจีฮุน หรือที่รู้จักในฐานะตำนานแห่งยุคแรก เป็นนักสู้ที่ทรงพลังอย่างมหาศาล และถือเป็นหนึ่งในนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล พี ที เจ บางครั้งเขายังถูกกล่าวว่าเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้อีกด้วย สไตล์การต่อสู้ ลีจีฮุนใช้สไตล์การต่อสู้ที่อาศัยความคล่องตัวสูง และความเร็วที่น่าทึ่งในการหลบหลีกการโจมตีของคู่ต่อสู้ รูปแบบการต่อสู้ของเขาถูกอธิบายว่าสง่างามและมีชั้นเชิง เขายังเป็นหนึ่งในสามคนที่สามารถใช้เทคนิค Invisible Attack ได้ด้วย ซึ่งเป็นการโจมตีจุดบอดของคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว จนเหมือนการโจมตีนั้นมองไม่เห็นนั่นเอง บทบาทในเรื่อง บทที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด การต่อสู้ที่สำคัญระหว่างลีจีฮุนและแทซูมา การเผชิญหน้าของทั้งสอง ลีจีฮุนและแทซูมา พบกันในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ทั้งสองแลกเปลี่ยนการโจมตีกันอย่างดุเดือด แสดงให้เห็นถึงทักษะและความสามารถที่เหนือชั้นของทั้งคู่ ผลลัพธ์การต่อสู้ ลีจีฮุนสามารถชนะแทซูมาได้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความสามารถที่ทำให้เขาเป็นตำนานในยุคแรก บทที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลีจีฮุนปะทะปาร์คฮยองซอก ลีจีฮุนแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าด้วยการเอาชนะฮยองซอกอย่างง่ายดาย ระหว่างการต่อสู้ ลีจีฮุนแทบไม่ได้ใช้แรงอย่างเต็มที่ แต่เขาก็ยังสามารถควบคุมการต่อสู้ทั้งหมด ความเร็วและความสง่างามของลีจีฮุนทำให้ฮยองซอกไม่สามารถตอบโต้ได้เลย ผลลัพธ์การต่อสู้ ฮยองซอกพ่ายแพ้โดยไม่ได้สร้างความเสียหายใดให้กับลีจีฮุนเลย บทที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ลีจีฮุนเผชิญหน้ากับกลุ่ม เจไฮทริโอ ลีจีฮุนท้าทายว่าหากพวกเขาสามารถโจมตีเขาได้อย่างจริงจังเพียงครั้งเดียว เขาจะไว้ชีวิตบิ๊กดิวและเบิร์นนัคเคิล ในระหว่างการต่อสู้เขาเอาชนะทั้งสามคนได้อย่างง่ายดาย โดยที่มือซ้ายยังคงล้วงกระเป๋าไว้ การยุติยุคแห่งวงการนักสู้ในอดีต ลีจีฮุนสามารถเอาชนะและสลาย Generation of Circle ด้วยตัวคนเดียว เขายังทำให้ราชาเขตต่างๆสูญเสียอวัยวะเช่นตาของแทซูมาและขาของกงซอบจี
บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่
ในการต่อสู้กับกงซอบจีในอดีต ลีจีฮุนได้เห็นเทคนิคที่น่าทึ่งของกงซอบจี ชื่อว่ากงซอบจีเคาน์เตอร์ เทคนิคนี้ต้องอาศัยความตั้งใจที่แรงกล้าที่จะไม่ล้ม และสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงจนจบการต่อสู้ได้ ลีจีฮุนสามารถหลบเลี่ยงเทคนิคนี้หรือรับมือได้โดยไม่เกิดความเสียหายใดๆการต่อสู้กับซองจียุก ลีจีฮุนได้เปิดเผยว่าเขาได้ก้าวข้ามขีดจำกัดในสองด้านคือความเร็วและเทคนิค ในระหว่างการต่อสู้เขายังสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความแข็งแกร่งได้อีกด้วย ในระหว่างการต่อสู้เขายังสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดในด้านความแข็งแกร่งได้อีกด้วย และนั่นก็คือเรื่องราวของลีจีฮุน หรือที่รู้จักกันในชื่อของลีจีฮุนหรือดีเจจากมังฮวา lookism ที่มีทั้งความลึกลับและความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวตนที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ความทรงจำในฐานะนักสู้แห่งยุคแรกทำให้เขาเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมของโลก พี ดี เจ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด หรือการรับมือกับความท้าทายที่ไม่คาดคิด ลีจีฮุนยังคงเป็นตัวละครที่น่าจดจำและหลากหลายมิติในเรื่องนี้อีกด้วย เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม TalkSpeed ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ